Meow will talk about Leap Day วันแก้ตายใน อี พี หนึ่งนะคะทุกคนซึ่งเป็นคลิปที่แยกออกมาจากคลิป Leap Day วันแก้ตายแบบ reaction นะคะ เป็นเป็นซีรีส์ที่ดูกี่รอบก็ยังรู้สึกขวัญผวา เออใช้คำว่าขวัญผวาได้เลยอะคือแบบว่า หลังจากที่เราพักหายใจหายคอให้มันอาการดีขึ้น <laughs> ก็กลับมากับการ recap สำหรับ Leap Day นะคะทุกคน มีหลายสิ่งหลายอย่างอยากจะพูดสำหรับเรื่องนี้มาก เออ Meow will talk about เป็นช่วงที่เราไม่ได้มีบ่อยๆ ในซีรีส์ทุกเรื่องนะ เออ นั่นแหละต้องเกริ่นไว้ก่อนเลยว่าแบบ จะมีเฉพาะเรื่องที่แบบมีอะไรอยากจะพูดจริง ๆ อะไรอย่างเงี้ย แล้วแบบว่าเรื่องนี้แม่งต้องพูดจริงกว่าทุกคนไม่ไหวอะคือแบบว่าโหเขาทำ feel ออกมาเหมือนหนังเรื่องนึงเลยเนาะต่อตอนอะคือแบบว่า สมมุติว่านะ <laughs> สมมุติว่าถ้าตอนสี่สิบนาทีเป็นหนังเรื่องนึงก็สามารถจบได้ในตอนอะแบบ เกริ่นมาแนะนำนู่นนี่นู่นนี่นู่นนี่แล้วก็มาจบตรงที่แบบเกิดอุบัติเหตุเป็น dead scene ซึ่งอย่า dead เลยวายลูกฉันเพิ่งออกมา เออ <laughs> อยากให้ลูกฉันตายต้นเรื่องอะไร นั่นแหละแต่หมายถึงว่าแบบ เออ เกริ่นเพื่อนำมาสู่ฉากอุบัติเหตุอะนั่นแหละมันแบบแม่งหนังเรื่องนึงเลยเว้ยทำให้ฉันนึกย้อนกลับไปถึงแบบ หนังภาพยนตร์ที่ชอบอย่าง Final Destination อะที่ฉันจะมีเกริ่นๆในเรื่องใช่ป่ะแบบเฮ้ยเนี่ยพวกแกมีใครไปโกงตายกันมาปะวะทำไมมันแบบว่า ความตายมันจ้องจะเล่นงานคุณมากเลยอะแล้วแบบว่า หลอกนู่นหลอกนี่หลอกนั่นสุดท้ายเพื่อนำไปสู่การเกิดอุบัติเหตุนั้นอะไรเงี้ยโหแบบ ดูเรื่องนี้แล้วนึกถึง Final Destination มาก ซึ่ง Final Destination เป็นภาพยนตร์เซตที่ฉันชอบมากอีกหนึ่งเซตเลยอะไรเงี้ยสำหรับเป็นแบบภาคต่อต่อต่ออะไรเงี้ย เออ แล้วคือ แม่งทำ feel ภาพยนตร์จริง แล้วก็ในนี้มีเด็กนิเทศด้วย <laughs> เออ นั่นแหละก็คือเหมือนน้อง น้องเดย์ยังไม่รู้ชื่อจริงใช่ไหมน้องเดย์ยังไม่รู้ชื่อจริง แต่ว่าน่าจะเรียนฟิล์ม คิดว่าเรียนเอกฟิล์ม แล้วก็น้องไนท์เนี่ย ชื่อรัติการเออชื่อมาละไนท์รัติการเป็นแพทย์ ซึ่ง เหตุการณ์เนี้ยมันไม่ใช่เหตุการณ์ปัจจุบัน เพราะว่าเมื่อกี้ตอนที่หน้าปัดรถเขาบอกวันเวลาใช่ปะมันเป็น ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์ปี สองพันยี่สิบ ซึ่งเป็นปีที่ อ่า มีเขาเรียกว่าอะไรนะ เป็น วันที่ ยี่สิบเก้า กุมภาเออ นั่นแหละก็คือในนั้นมันมีใช่ไหม ถ้าเกิดว่าขึ้นมาอีกปีหนึ่งสองพันยี่สิบสี่ มันก็จะเกินละ มันก็จะแบบเป็นอาจจะเป็นปีสี่แล้วหรือเปล่า ก็ไม่แน่ใจ เออ ก็เลยแบบว่า อ่ะโอเค นี่เป็นเหตุการณ์ในอดีตที่ปีนี้เราปี สองพันยี่สิบห้า ใช่ปะแต่ว่าเหตุการณ์ในเรื่องเป็นปี สองพันยี่สิบ โอเค ก็เปิดเรื่องมาได้ดีนะ คือเราอะชอบตอนเปิดเรื่องมากเลยที่แบบว่า เป็นหมู่มวลดวงดาวใช่ปะเพราะว่าเรื่องนี้อะเขาจะเป็นเกี่ยวกับดวงดาว น้องโอโซนมีความชอบดวงดาว มีความเชื่อเรื่องดวงดาวอะไรเงี้ย แล้วก็เปิดมาเป็นอีภาพที่เป็นท้องฟ้าจำลองอันนั้นนะ แล้วก็เป็นน้องโอโซนคว้าดาวอะซึ่งแกแม่งเหมือนลางบอกเหตุมากเลยอะเพราะว่าน้องโอโซนคว้าดาวใช่ปะแล้วโดนชนแบบลอยอะ มันสะเทือนใจแม่มากเลยอะแต่แบบ <laughs> น้องโอโซนแบบลอยอะเออนั่นแหละแล้วก็หลังจากซีนนั้นก็คือเป็นเปิดเรื่องใช่ไหมแล้วก็เล่า เล่าเล่าเล่าความเป็นแบบว่าความเป็นเดย์กับความเป็นไนท์ให้คนดูรู้จักก่อน ซึ่งความเป็นเดย์เนี่ยก็จะมีความแบบว่า รีบลนมาสายมาช้า อาจจะด้วยเนื่องจากเขาต้องดูแลโอโซนด้วยใช่ไหมก็เป็นการแบบว่าเล่าตัวละครให้ฟังว่าแบบ เออเนี่ยเขาเนี่ย คือตอนแรกเราคิดว่าเดย์เป็นพี่โอโซนเป็นน้อง แต่ว่าเขาเรียกพี่โอโซนใช่ไหมก็เลยแบบอ๋อ พี่เป็นมีความเป็นออทิสติก แล้วก็ไม่ได้ช่วยเหลือตัวเองได้ขนาดนั้นอะเออ มันก็เลยทำให้เจ้าน้องเดย์ที่อาจจะเป็นผู้ปกครองของพี่หรือเปล่าวะ จะเรียกว่าเป็นผู้ปกครองได้ไหม คือแบบด้วยความเป็นพี่แต่ว่าเขาเป็นเป็นออทิสติกอะเนาะ ก็เลยทำให้แบบ เดย์ต้องดูโตกว่า แล้วก็ต้องดูแลอะเออ มันเป็นอย่างนั้นไป เฮ้ยนั่นแหละ แล้วพอ มันก็เลยทำให้ตัวละครนี้อาจจะแบบอุ้ยมาคลาสสายมาไม่ทัน เพราะว่าต้องดูแลพี่ที่บ้านอะไรเงี้ย ซึ่งเราก็ได้รู้จากซีนตรงนี้ว่าเขาเรียนฟิล์มเนาะ เพราะว่าเขามาขายโปรเจกต์อาจารย์ <laughs> คือเขามาแบบว่าขายโปรเจกต์ให้อาจารย์ว่าเออเนี่ยจะทำโปรเจกต์หนัง ซึ่งคือเขาว่าใส่ความอึดอัดมาให้คนดูตั้งแต่ตรงนี้เลยนะเว้ย เพราะว่าตัวละครอาจารย์แม่งน่าอึดอัดมากอะคือแบบซีรีส์เรื่องเนี้ยให้พูดอะทั้งเรื่องอะแม่งโคตรน่าอึดอัดเลยอะคือแบบเขาใส่ความน่าอึดอัดมาได้แบบน่าอึดอัดน่าอึดอัด ไม่ว่าจะเป็นบริบทในเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นเสียง ambient หึ่งๆที่เราได้ยินในหูตลอดเวลา แล้วก็ไหนจะ นิสัยของตัวละครในเรื่องที่ทำให้เรารู้สึกอึดอัดอะเออ ไม่ว่าจะเป็นนิสัยของอาจารย์ที่แบบ พูด คือถ้าเป็นคนปกติเขาก็อาจจะไม่รู้เรื่องราวนี้ใช่ไหม แล้วเขาก็พูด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 ออกมา แล้วด้วยความ character ของอาจารย์คนนี้อะเป็นอะไรที่แบบ ค่อนข้างจะ toxic หน่อยๆ <laughs> สำหรับเราเรารู้สึกว่ามัน toxic เออถ้าเกิดว่าเราเป็นเด็กที่เสนอเรื่องแล้วก็แบบอาจารย์ <laughs> เอออย่างเงี้ยเราคงรู้สึกไม่ค่อยดีเท่าไหร่ถ้าเป็นเด็กในคลาสนั้น ซึ่งแน่นอนซีนนี้ทำให้ฉันอึดอัดมาก แต่ว่ามันดีนะ มันแบบค่อยๆปูให้เราคนดูเนี่ยรู้สึกอึดอัดกับตัวละครมาเรื่อยๆเรื่อยๆเลยอะไรอย่างเงี้ยเออนั่นแหละแล้วก็ เราจะได้รู้ประวัติน้องเดย์จากโปรเจกต์ ไอภาพยนตร์ที่น้องเดย์เสนอกับอาจารย์ใช่ปะชื่อว่า Leap Day เป็นการแบบว่า เล่าเรื่องของผู้ชายคนหนึ่งที่ทุกๆสี่ปีในวันเกิดตัวเองเนี่ยจะมีคนเสียไปรอบข้างอะไรเงี้ย ซึ่งเขาก็เล่าว่าคนแรกเนี่ยคือแม่ก็คือตอนคลอดเลยใช่ไหม แล้วก็คนที่สองเนี่ยคุณพ่อที่มีเหล็กมาเสียบ เราคิดว่าน่าจะเป็นตอนสี่ขวบ เพราะว่า มันสี่ปีครั้งอะเนาะ แล้วก็ครั้งที่สามเนี่ยพี่สาวเป็นเหตุการณ์กราดยิง ซึ่ง เราก็มักจะได้ยินในประเทศไทยอยู่แล้วเนาะว่ามันมันมันมี เออนั่นแหละเขาก็แบบเอามาโยง ว่าโอเค ครั้งที่สามเนี่ยสี่สามสิบสองเป็นพี่สาว แล้วทีเนี้ยสี่สี่สิบหกเนี่ยเขาไม่ได้เล่า แล้วคือตอนแรกอะเราคิดว่าโอโซนกับเจ้าน้องเดย์เนี่ยเป็นแบบบ้านเดียวกันอะเออจนกระทั่งเห็นกรอบรูป ซึ่งกรอบรูปตอนแรกอะไม่ทันได้สังเกตด้วยเพิ่งมาสังเกตเมื่อกี้ตอนดูอะว่าแบบเออน้องโอโซนเขามีแบบว่า มีคุณพ่อคุณแม่มาจุ๊บแก้มอะนั่นแปลว่าเดย์กับโอโซนเนี่ยไม่ใช่พี่น้องแท้ๆกัน เลยคิดว่าบ้านน้องโอโซนอาจจะเป็นญาติสักฝ่ายหรือเปล่าแบบ ในเมื่อลูกหลานอะแบบคุณพ่อคุณแม่เสียแล้วอะไรอย่างงี้ใช่ปะก็เลยจะต้องจำรับหลานเข้ามาอยู่ในบ้านอะไรอย่างเงี้ยเออแต่ว่าไม่มีรูปน้องเดย์ในครอบครัวเนาะเป็นแบบเมื่อกี้เราเห็นแค่รูปเดียวที่เป็นแบบว่าน้องโอโซนแล้วมีคุณพ่อคุณแม่แบบหอมแก้มอะก็คือได้รับความรักการดูแลเอาใจใส่จากคุณพ่อคุณแม่คิดว่านะเออแต่ว่าเราคิดว่านี่แหละตอนนี้ไม่เห็นพ่อแม่น้องโอโซนก็เลยคิดว่าหรือจะเป็น สองคนที่เสียไปตอนน้องอายุสิบหกเพราะว่าเขาบอกใช่ไหมว่าแบบเออรักใครคนนั้นก็แบบ ตุยอะเออนั่นแหละเราก็เลยคิดว่าเออบ้านน้องโอโซนอาจจะรับเดย์เข้ามาเลี้ยงแล้วก็ พอมันรักมันผูกพันอะมันก็เลยแบบ ใช่ไหมเออนั่นแหละก็เลยคิดว่าพ่อแม่น้องโอโซนอาจจะเป็นคนที่เหตุการณ์ตอนอายุสิบหกแล้วก็มาถึงอาเหตุการณ์ตอนอายุยี่สิบก็คือตอนนี้ปีสองพันยี่สิบ อ๋อแปลว่าเกิดปีสองพันนะดิใช่ไหม เพราะว่าสี่สี่สิบหกสี่ห้ายี่สิบน้องโอโซนน่าจะเป็นคนที่ห้า น่าจะเกิดปีสองพันอุ้ยตายละ เออนั่นแหละก็น้องโอโซนก็ซีนอุบัติเหตุเมื่อกี้ก็เป็นคนที่ห้าไปสำหรับเดย์ใช่ไหมตัดกลับมาฝั่งไหนฝั่งไหนเนี่ย ไม่ค่อยได้รู้อะไรใน อี พี นี้เลยแบบว่า พ่อแม่ไม่เห็นแต่คิดว่าน่าจะเหมือนเดย์ก็น่าจะแบบ feel ตุเย่ไปแล้วแต่ว่าเป็นคนมีฐานะก็อาจจะด้วยเงินที่พ่อแม่เหลือไว้ให้ด้วยเงินประกันด้วยนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ยก็เลยทำให้น้องไนท์ยังใช้ชีวิตได้ถึงแม้จะอยู่คนเดียวอะไรเงี้ยแล้วก็ จ้างแม่บ้านเป็น housekeeper มาจัดการบ้านช่องเอาอะไรเงี้ยแบบมีฐานะเนาะก็ใช้ชีวิตได้ด้วยตัวคนเดียวอะไรเงี้ยแล้วไนท์เนี่ยในเมื่อเขาไม่เหลือใครรอบข้างแล้วอะก็เลยกลายเป็นว่าแฟนสาวไม่รู้จะเรียกแฟนได้ไหมแต่เหมือนเขาก็เรียกว่าเป็นคุยคุยกันใช่ไหมเออนั่นแหละก็แบบเหลือคนคุยคุยคนนี้อ่ะแต่แบบแกคือดูจบมาจนถึง อี พี หนึ่งที่น้องดีม เป็นซีนอุบัติเหตุเมื่อกี้ฉันอะยิ่งเข้าใจไนท์เลยว่าแบบ คือการที่ถ้าเราเป็นแบบนี้จริงๆอ่ะแล้วเราจะต้องรับฝากชีวิตของลูกสาวใครสักคนหนึ่งเอาไว้แล้วรู้ว่าเราจะต้องทำให้เขาตายแน่ๆในสักวันหนึ่งเนี่ยเป็นฉันฉันก็ไม่อยากมีความสัมพันธ์แบบขนาดนั้นอะเพราะว่า ถ้าลูกสาวเขาเป็นอะไรไปแล้วเราไม่สามารถเอากลับมาคืนเขาได้เข้าใจปะเหมือนเนี่ยเหตุการณ์เนี้ยที่น้องดีมแบบว่าเกิดอุบัติเหตุอะคือแบบ ส่วนหนึ่งอะฉันรู้สึกว่ามันเป็นเพราะ ไนท์ประมาทด้วยอะเออทำให้เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นอะเพราะว่าเหมือนกับ ไนท์อะขับรถเร็วมากแล้วเป็นในคืนฝนตกด้วยอะไรอย่างงี้ใช่ไหมมันก็เลย นั่นแหละแต่ว่า ฉันก็เข้าใจไนท์ว่าโอเคเรา เรารู้ว่าทุกคนที่อยู่ใกล้เราที่เรารักจะต้องตายใช่ปะเพราะฉะนั้นอะก็เลยไม่อยากจะให้คนเนี้ยมาอยู่ใกล้เราไงแต่ว่า มันห้ามไม่ได้อะ <laughs> ลูกสาวเรามัน <laughs> ลูกสาวเรามันแบบ เออโหแซดว่ะ อ่านั่นแหละก็คือฝั่งของไนท์อะเราก็จะได้เห็นใช่ไหมว่าน้องดีมเนี่ยตามไนท์ฉ่ำเลยแบบว่า เหมือนจะเป็นคนคุยคุยกันที่พอรู้ตัวแล้วว่าใกล้ถึงวันที่มันจะเป็นวันที่ยี่สิบเก้าแล้วอะก็เลยอยากจะห่างๆกับดีมไปก่อนหรือเปล่า แต่ว่าแกไม่อธิบายอะไรให้ดีมฟังอะเข้าใจใช่ปะคือแบบดีมก็ไม่รู้ว่าทำไมอะอาจจะคุยกันมาดีๆ แล้วอยู่ดีๆ แกก็แบบทำตัวแปลกๆอะเหมือนที่น้องบอกว่าแบบอะไรอะเป็นไรอะแบบอยู่ดีๆ เดี๋ยวจะดีก็ดี เดี๋ยวจะแบบก็ไม่คุยด้วยแบบเป็นอะไรมีอะไรก็บอกกันดี แต่ว่าในเรื่องที่จะไม่บอกใช่ปะมันก็เลยอาจจะทำให้น้องดีมแบบฟิวขาดว่าแบบเฮ้ยแกเป็นอะไรวะ ซึ่งถ้าเป็นเราเราก็จะเป็นกันใช่ไหมว่าแบบมันมันทำไมมันเกิดอะไรขึ้น เพราะว่าไม่เล่าอะไรให้น้องฟังเลยอะไรเงี้ยเออ แล้วก็ อุ้ยแต่ชีน้องดีมแบบสวยนะ มีแบบว่ามีหนุ่มมาจีบด้วยเป็นหนุ่มรุ่นพี่ใช่ไหมเออนั่นแหละ แล้วก็เป็นเหตุการณ์ที่ทำให้เดย์กับไนท์ไปเดินสวนกันที่ไอ้ลานนั่นนะ ว่าแบบ กลางวันกลางคืนจะต้องเจอกันอะไรอย่างเงี้ย ซึ่ง พอเดินชนกันแล้วนิดนึงก็มองหน้ากันเฉยๆ แต่สุดท้ายก็ตัดกลับมาที่บ้านของเดย์ใช่ปะแล้วเราอะชอบซีนนี้มากเลยอะที่แบบว่าถ่ายเป็นมุมสูงใช่ปะแล้วแบบว่ามันค่อยๆแบบไอ้นี่มุมกล้องเป็นแบบเหมือนเข็มนาฬิกาที่แบบค่อยๆเดินมาแบบตึกตึกตึกอะแบบ ทำดีมาก แล้วก็ได้รู้ใช่ไหมว่าพี่โอโซนอะเขาแบบว่าไปอยู่ในตู้เย็น <gasps> พี่โอโซนไปอยู่ในตู้เย็นเพราะว่าพี่โอโซนได้ยินเสียงดาว บอกว่าจะตายกันหมดอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยนำพาให้ ทั้งพี่โอโซนแล้วก็ทั้งเดย์เนี่ยไปท้องฟ้าจำลอง เพราะว่าได้สัญญิงสัญญากันไว้ว่าถ้าบอก จะพาไปท้องฟ้าจำลองนะอะไรอย่างเงี้ยเออสุดท้ายก็เลยเหมือนไดฟ์ให้สองตัวเนี้ยจะต้องไปท้องฟ้าจำลองก่อน ซึ่งก็คือเป็นซีนที่เราเห็นไปต้นเรื่อง แล้วก็ เราอะชอบ sequence ท้องฟ้าจำลองมาก คือเขาวางไว้ดีมากเลยอะทีมที่ทำอะแบบ คือไปตอนแรกอะไม่มีอะไรใช่ปะก็จะเห็นความสัมพันธ์ของเดย์กับเจ้าพี่โอโซนด้วยว่าแบบเออเนี่ยเดย์อะเขามีความเอ็นดูพี่โอโซนนะนั่งอยู่ในท้องฟ้าจำลองมองพี่โอโซนเล่นอะไรเงี้ยก็แบบเออเอ็นดูเขาอะแล้วก็พาออกมาซื้อของเล่นพามาอะไรเงี้ยคือแบบว่าด้วยความอยู่กันไปมันก็คงรักคงผูกพันอะเนาะถึงแม้ว่าอาจจะไม่ใช่พี่น้องกันแท้ๆมั้งนะเออนั่นแหละก็เลยแบบ ทำให้คนดูได้เห็นว่าจริงๆอะเดย์ก็รักโอโซนแหละ แต่เดย์รักใครละลูก <laughs> นั่นแหละ แล้วพอไอซีนคุณป้าคนนั้นอะที่ท้องฟ้าจำลองอะแม่งคือจริงๆอะจะไม่ใส่เข้ามาก็ได้นะ แต่พอใส่เข้ามาแล้วมันน่ากลัวมากเลยอะคือแบบว่า ถ้าขาดคุณป้าคนนี้ไปอะซีนที่ท้องฟ้าจำลองมันจะไม่น่ากลัวเลยเว้ยคือแบบใส่เข้ามาได้แบบน่ากลัวมากอะเออโคตรน่ากลัวเลย มันแบบเริ่มหลอกมาเรื่อยๆอะตอนแรกอะคิดว่าแบบเอ้ยหรือว่ามันจะแบบเกิดอะไรขึ้นที่ท้องฟ้าจำลองหรือเปล่าวะแต่ว่ามันไม่เกิดคือมันเป็นเหมือนแค่ ลางบอกความรู้สึกลางบอกเหตุในความรู้สึกเฉยๆอะเออว่าแบบไปเดินท้องฟ้าจำลองกันกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งแล้วอยู่ดีๆลูกโป่งก็แตกปัก พอลูกโป่งแตกเนี่ยเราก็จะตกใจกันแล้วใช่ไหมแต่ว่าโอเคไม่มีอะไรเงยหน้าขึ้นมาดันเห็นเงาคุณป้าพี่โอโซนก็เห็นพี่โอโซนเลยหนีพอหนีเดย์ก็เดินตามแล้วก็คุณป้าก็ยังเดินตามมาว่าแบบเดินมาจับอะซึ่งเราอะรู้สึกว่าซีนนั้นอะแม่งหลอกได้แบบหลอกได้ดีมากเลยนะคือแบบมันทิ้งจังหวะไว้แป๊บนึงหลังจากที่ลูกโป่งแตกใช่ป่ะว่ามันไม่มีอะไรแล้วอะแต่ว่าพอทิ้งไปสักพักนึงแล้วอยู่ดีกล้องหันมาพร้อมพี่โอโซนร้องอะว่าแบบคุณป้าเดินเข้ามามันแบบ ตอนดูรอบแรกตกใจตกใจมากแบบคุยแม่งเอ้ย เออแล้วแบบเป็นคนตกใจง่ายอะคือซีน jump scare อะไรอย่างเงี้ยชอบดูซีรีส์ชอบดูภาพยนตร์แนวนี้นะแต่ก็จะตกใจกับอะไรง่ายๆอย่างเงี้ยทุกครั้งเลยอะคือแบบแต่ก็ชอบ เออนั่นแหละแล้วคุณป้าก็แบบมาจับใช่ไหมเหมือนแบบ คุณป้าคุณตาแบบว่า เป็นตอนนิดนึงนะ เออว่าแบบเธอมีกลิ่นของความตายนะ หลังจากโดนทักไปปุ๊บจะกลับบ้านก็มีอีถังแก๊สซึ่งคือฝั่งเดย์อะ มันมีลางบอกเหตุเยอะแยะมากมายเลยเว้ยเราไม่รู้ว่าฝั่งไหนมันมีอะไรบ้างเพราะว่าฝั่งไหนเขาไม่ค่อยได้เล่าใน อี พี หนึ่งเลยใช่ปะแต่ฝั่งเดย์แม่งมีลางบอกเหตุเยอะแยะมากมายเลยอะว่าแบบมันจะต้องเกิดเรื่องไม่ดีขึ้นอะเพราะว่าอีรถถังแก๊สอะก็เป็นอีกซีนหนึ่งที่เขาใช้การหลอกแบบน่ากลัวนะคือ ถ่ายมาขนาดนั้นอะแม่งต้องแก๊สระเบิดแล้วปะ เออ ปูมาตั้งแต่ขับรถมาแล้วก็แบบ ยางล้อก็น่ากลัว ตัวรถก็น่ากลัว ข้างหลังก็ถังแก๊ส สายรัดก็ แค่สายรัดแบบ มันจะขาดเมื่อไหร่ก็ไม่รู้อะแล้วก็ดันมาขาดตรงสองพี่น้องพอดีอะแต่ว่าพอขาดแล้วถังแก๊สตกไปแล้วตาเดเขาก็ตกใจแล้วเขาก็จับพี่โอโซนไว้แล้วยืนนิ่งไม่หนีด้วยนะ เออ นั่นแหละ แล้วถังแก๊สกิ้ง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 ลุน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 ไปกระแทก ก็ไม่เกิดขึ้น แต่คือในความรู้สึกคนดูมันกลัวไปแล้วไง เพราะฉะนั้นหลังจากเนี้ยจะเกิดอะไรขึ้นมันหลอนไปหมดแล้วอะเออ นั่นแหละมัน คือทีมเนี้ย ทีมที่กำกับเนี่ย วางความ thriller ได้ดีมากเลยนะ เออ รู้สึกว่าถึงแม้ว่ามันจะเป็นความพล็อต thriller ที่ทำให้เราตื่นเต้นระทึกใจ ที่เคยเห็นมาแล้วอะแต่ว่าการวางอะไรอย่างงี้ซ้ำๆแม่งก็ยังใช้ได้ดีกับภาพยนตร์ละครซีรีส์หนังแนวแนวนี้ได้แบบ ดีอะเออ นั่นแหละ แล้วก็หลังจากซีนนี้ฉันก็หลอนไปหมดเลย เออ แล้วคือพอ ฝั่งน้องไหนใช่ไหมเราก็จะได้รู้ว่าน้องแบบว่า ไม่ค่อยไอ้นี่กับความสัมพันธ์เท่าไหร่ไม่อยากจะรักใครไม่อยากจะสนิทกับใครไม่อยากจะคิดถึงใครอะไรเงี้ย ขนาดคุณป้า housekeeper ที่เอาเค้กวันเกิดมาให้น้องยังทิ้งลงถังขยะเลยแล้วก็แบบเปลี่ยน ฮัลโหลเปลี่ยนเปลี่ยนเลยคนนี้แบบใส่ใจฉันมากเกินไปไม่เอา เออนั่นแหละแล้วก็พยายามมานั่งคิดกับตัวเองอยู่คนเดียวกับตัวเองว่าแบบอย่าคิดถึงใครอย่าคิดถึงใครห้ามคิดถึงใครเลยอะไรอย่างเงี้ยเออส่วนฝั่งเจ้าน้องเดย์เขาก็ปิดบ้านปิดประตูแล้วก็บอกโอโซนว่าแบบเราจะไม่ออกไปไหนนะพี่โอโซนช่วงนี้เราจะไม่ไปไหนทั้งสิ้นเพราะฉะนั้นอยู่แต่ในบ้านเข้าใจ you know เออแล้วมันก็เลยเป็นซีนที่เรา รู้สึกเจ็บในหัวใจ เพราะว่าพี่โอโซนบอกว่าถ้าเกิดว่าเดย์ไม่รักใครก็จะไม่ตายใช่ปะถ้าเดย์ไม่รักโอโซนโอโซนก็จะไม่ตายอะไรเงี้ยแล้วแบบน้องเดย์อะชะงักไปนิดนึงเลยอะคือแบบ มันคงเป็นอะไรที่กัดกินหัวใจเขาอยู่ตลอดอะถ้าเขารู้ตัวเองมาตั้งแต่เด็กว่าแบบเฮ้ยทุกๆวันเกิดฉันสี่ปีจะมีคนตายอะเออมันก็คงติดอยู่ในใจเด็กคนนั้นมากๆเลยใช่ปะแล้วยิ่งมาได้ยินโอโซนพูดอย่างเงี้ยเมื่อกี้ฉันก็แบบจุกไปเหมือนกันนะแบบเออเออเข้าใจใช่ปะ นั่นแหละมันก็เลยแบบเดย์พูดขึ้นมาแบบเออ ไม่รักหรอกนะอะไรอย่างเงี้ยแบบใครจะไปรักลงอะไรอย่างเงี้ยเออแต่แบบจริงๆแล้วเดย์ก็รักโอโซนอะ ฉัน sad ว่ะฉัน sad มากเลยอะเออนั่นแหละ แล้วพอสุดท้ายใช่ไหมมันก็เลยกลายเป็นว่า เหตุการณ์สองฝั่งอะมันดำเนินไปพร้อมกันก็คือเดย์กับไนท์เลย ตามชื่อ เออ ตามชื่อเลยว่าเป็นเดย์กับไนท์เหตุการณ์สองฝั่งมันดำเนินไปพร้อม ๆ กันก็คือฝั่งเดย์เนี่ยเขาอยู่กับโอโซนสองคนในบ้านใช่ไหมแล้วเขาก็พยายามเก็บทุกสิ่งอย่างเลย แต่ดันวางขวดน้ำเอาไว้ข้างบนแล้วข้างล่าง น้ำหยดลงมาถึงปลั๊กไฟแม่งจะบ้าตาย เออนั่นแหละ แล้วก็เหตุการณ์ในบ้านแม่งชวนหลอนมากเลยอะคือแบบซีรีส์เรื่องนี้นะเป็นซีรีส์ที่ใช้ความเงียบเปลืองมากเลยเว้ยคือแบบว่า ยิ่งเงียบเท่าไหร่ ยิ่งฟุ้งซ่านอะแล้วเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอะเออ เวลาทิ้งให้เงียบๆแล้วก็ใส่ตัว ambient ที่มันหึ่งหึ่งๆเข้ามาใส่ ambient ง่ายๆที่มันดูเหมือนจะชีวิตประจำวันทั่วไป แต่แม่งทำให้เหตุการณ์ทุกอย่างมันหลอนหูไปหมดเลยเว้ยแล้วยิ่งคือฉันดูเวอร์ชันทีวีกับเวอร์ชันนี้อะใช่ปะเวอร์ชันทีวีอะดูมาแล้ว แล้วก็ตอนดูเวอร์ชันทีวีไม่ได้รู้สึกว่ามันหึ่งหึ่งในหูขนาดนี้เพราะว่ามันไม่ได้ใส่หูฟังใช่ปะเสียงมันแบบ เออ มันไม่ได้surround ขนาดเนี้ย ก็เลยทำให้เวอร์ชันที่มาดูเวอร์ชัน uncut cut เวอร์ชันเวอร์ชันในวิวอะเออ มาดูเวอร์ชันในวิวมันน่าขนลุกกว่าตอนดูเวอร์ชันทีวี <laughs> นั่นแหละ คือแบบว่าเหตุการณ์ฝั่งบ้านเดย์อะน่ากลัวมากเลยนะเว้ยแบบ ตั้งแต่อยู่กันสองคนแล้วอยู่ดีก็มีเสียงแบบกาน้ำร้อนหวีดขึ้นมาแบบน่ากลัวมากอะ เออ สองคนนี้ก็ตกใจไปแล้วหนึ่งใช่ปะแต่ว่าโอเคไม่มีอะไรเกิดขึ้นเป็นเหตุการณ์หลอกที่หนึ่ง หลอกที่สองคือเอาไอ้นี่มาตั้งถ้วยมาม่า เออเอาถ้วยมาม่ามาตั้ง แล้วก็กำลังจะกิน อีน้ำที่มันหยดลงมาโดนปลั๊กไฟก็ทำให้ไฟลัดวงจร แล้วอีใบพัดพัดลมน่ากลัวมาก คือแบบว่ามันสามารถพัดตัดคอขาดได้อะ เออ คือแบบมันน่ากลัวมากจริง อย่างที่ฉันบอกอะแม่ง Final Destination มากเลย เออ แบบใบพัดพัดลมมาแล้วไปกระแทกกรอบรูปแตกเพลงใช่ไหม แล้วหลังจากนั้นอะก็มีการหลอกอีกครั้งหนึ่งคือไฟ ไอโคมไฟอะแตกแล้วก็ปุ๊กปุ๊กปุ๊กใช่ไหม แล้วหลังจากนั้นอะไอเหตุการณ์สุดท้ายที่ drive ให้โอโซนต้องออกจากบ้านอะคือ เหตุการณ์ที่ไฟข้างบนหัวแบบแตกเพ่งออกมาอะไรอย่างเงี้ย เออ มันก็เลยทำให้น้องโอโซนแบบอุ้ยอยู่ไม่ได้แล้วอยู่ไม่ได้อยู่ไม่ได้ ก็เลยวิ่งออกจากบ้านไป อันนี้ก็คือเหตุการณ์ฝั่งเดย์ใช่ปะแล้วฝั่งไนท์อะก็คือเป็นเจ้าน้องดีมเนี่ยก่อนหน้านี้เขามีงานคู่ด้วยกันใช่ไหมก็สั่งให้น้องดีมอะทำงานให้เสร็จ จริง ๆ ก็คือกะว่าให้เสร็จวันที่ยี่สิบเก้าวันที่สามสิบมาบอกฉันอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะ เพราะว่าดีมจะไม่ต้องออกไปไหน เขาจะได้ไม่ต้องเจอดีมหรืออะไรเงี้ย แต่มันเป็นวันเกิดน้องดีมก็ดันอยากจะ ทำเค้กมาให้ แล้วก็เซอร์ไพรส์ในคืนวันที่ยี่สิบเก้าเที่ยงคืนเป้งปุ๊บมาเลยแบบ เซอร์ไพรส์วันเกิดครั้งที่ห้าของไอ้เต้าที่เกิดวันที่ยี่สิบเก้ากุมภาเออ นั่นแหละ ก็คือไนท์ก็ช็อกว่าแบบเฮ้ยมาทำไมวะแล้วคือแกโทษนะ แต่ว่าคุณพ่อคุณแม่น้องดีมเนี่ยปล่อยลูกสาวออกบ้านดึกดื่นค่ำคืนอย่างนี้ได้ไงวะ หรือว่าอยู่หอ เออ แต่คือแบบถ้าเป็นบ้านฉันเนี่ย <laughs> ไม้เรียวในมือสั่น เออ นั่นแหละน้องดีมก็เลยมาใช่ป่ะ แต่ว่าสุดท้ายแล้วอะด้วยความที่ไนท์เขาอยากให้น้องดีมกลับไปใช่ป่ะ ก็เลยปัดเค้กปิ้ว ซึ่งใจฉันมันก็หล่นไปพร้อมเค้กเลย เพราะว่าแบบลูกสาวฉันอุตส่าห์ตั้งใจไปเรียนทำเค้กแล้วก็ทำให้ แกแค่รับไปไม่ได้หรอ แต่พอเราดันรู้ฝั่งไนท์ไงเราก็เลยแบบ เออ เข้าใจไนท์ <laughs> นั่นแหละ แล้วสุดท้ายน้องดีมก็เลยออกจากบ้านไปใช่ไหม ก็เลยทำให้ ได้ไปสู่อุบัติเหตุที่กำลังจะเกิดขึ้นกับสองบ้านนี้ แต่ว่าถ้าเป็น Butterfly Effect อะถ้าน้องดีมไม่ออกไปล่ะ ถ้าเกิดสองคนนี้คุยกันดีๆอยู่ในบ้าน มันจะเกิดเหตุการณ์ death scene อื่นขึ้นหรือเปล่าวะใช่ไหม เพราะว่า เนี่ยการที่สองบ้านเนี่ยออกไปพร้อมกันมันทำให้เกิดอุบัติเหตุนี้ขึ้นว่าแบบเดย์ก็ต้องวิ่งตามไนท์เอ้ยเดย์ก็ต้องวิ่งตามโอโซนออกไปไนท์ก็ต้องไปตามดีมแล้วก็แบบคือจริงๆอยากจะบอกแต่ฉันก็ไม่กล้าจะบอกเธอว่าถ้าเธออยู่กับฉันเธอจะตายนะอะไรอย่างเงี้ยเออสุดท้ายแล้วก็เลยแบบเป็นห่วงก็เลยพาเขาขึ้นรถแล้วก็จะขับไปส่งบ้าน ซึ่งขับเร็วมากแกโทษนะ แต่ว่าไม่ต้องเป็น Leap Day อะ <laughs> แค่แบบ คนเราเนี่ยขับรถเกินร้อย ในขณะฝนตกเนี่ยก็อันตรายมากแล้วอะแล้วคือเข็มคงเข็มขัดไม่ได้คาด เออ น้องน้องดีมายังตกใจเลยแบบเฮ้ยมันมันขับเร็วอะไรขนาดนั้นวะแกอะไรเงี้ยแล้วฝนก็ตกอะเออนั่นแหละ พอ ไปบี้รถคันหน้าด้วยนะไปบี้รถคันหน้าบีบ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 แต่แล้วก็พยายามจะเร่งใช่ปะแล้วน้องโอโซนก็วิ่งมาพอดีก็เลยทำให้รถคันหน้าเนี่ยหักพอรถคันหน้าหักปุ๊บไอ้นี่เขาขับมาเร็วเขาไม่รู้ก็เลยกระแทกน้องโอโซนลอยขึ้นไป แล้วก็ตัวเองเนี่ยเบี่ยงไปชนเสาก็เลยทำให้ฝั่งน้องดีเนี่ยเจ็บหนักเพราะว่า safety ไม่ได้ safe เข็มขัดไม่ได้คาด แล้วก็หัวกระแทกไปเลยอะไรเงี้ย แม่ง เออ มันทำให้รู้สึกเลยว่าแบบเออแล้วถ้าสมมติล่ะกลับกัน ถ้าน้องดีมไม่ได้ออกจากบ้านไป เหตุการณ์จะยังเกิดขึ้นไหมเพราะว่าฝั่งน้องโอโซนเนี่ยมันเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ในบ้านอยู่แล้วใช่ปะเพราะฉะนั้นน้องโอโซนวิ่งออกไปเนี่ยเออด้วยความที่เข้าใจน้องน้องวิ่งออกไปใช่ปะแต่ถ้าเกิดว่า ไนท์เนี่ย ไม่ขับรถมาในเวลานั้นเนี่ย น้องโอโซนจะเกิดเหตุการณ์อุบัติเหตุอื่นหรือเปล่าวะเออใช่ไหมมันน่าคิดเนาะพอมันเป็นอย่างนี้แล้วมันน่าคิดมากเลยว่าแบบ ถ้าสุดท้ายแล้วอะไนท์ไม่ขับรถเร็วขนาดนี้ จะเกิดอุบัติเหตุนี้ไหม เออ กับสองบ้านนี้อะที่แบบเกิดอุบัติเหตุพร้อมกันอะเออ แต่ว่าก็อย่างที่น้องโอโซนบอกแหละว่าเดย์กับไนท์มันจะต้องมาเจอกันกลางวันกลางคืนเราจะต้องมาเจอกันอะไรเงี้ยเออ ซึ่งทุกคนเราแบบว่า ใน X เนาะตอน อี พี หนึ่งอะมันจะมี account ใน X คนหนึ่งชื่อคุณลอล่าเขาจะชอบมาลงแบบว่าเป็น thread นู่นนี่นั่นอะไรใน X อะทุกคนสามารถไปติดตามได้ แล้วเราอะก็บังเอิญมาเห็น thread นี้ใน X ของคุณลอล่าเหมือนกันเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ วันอธิกวาลใช่ไหมอ่านถูกไหมวันอธิกวาลที่เป็น ระบุว่าคนที่เกิดวันที่ยี่สิบแปดกุมภามีความเชื่อว่า เป็นคนที่โชคร้าย มีคดีติดตัวมาเกิดหรือว่าแบบเป็นจุดเริ่มต้นของการล่าแม่มดอะไรเงี้ยเออทุกคนลองไปอ่านได้ เราเดี๋ยวทิ้งไว้ให้ใน description ก็ได้ที่เป็น X ของคุณลอล่าเรื่องเนี้ยเออน่าสนใจมากคือแบบว่าเราอ่าน thread นี้แล้วเรารู้สึกว่าน่าสนใจมากเลยอะนั่นแหละลองไปหาอ่านกันได้เดี๋ยวเราจะทิ้ง X ของคุณลอล่าไว้ข้างล่างว่าแบบเกี่ยวกับความโชคร้ายในวันที่แบบยี่สิบแปดกุมภายี่สิบเก้ากุมภาหรืออะไรเงี้ยเออนั่นแหละก็เป็นเรื่องที่แบบ คล้ายๆเกี่ยวข้องกับ Leap Day อะไรเงี้ยเออนั่นแหละทุกคนก็เหมือนว่าจะเป็นวันที่แบบเกิดการล่าแม่มดขึ้นด้วยอะไรอย่างงี้ใช่ไหมในสมัยนั้นอะเออนั่นแหละน่าสนใจดีทุกคนลองไปอ่านนั่นแหละก็เป็น อ่าไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องแต่ว่าเป็น ข้อมูลน่าสนใจเรื่องเล่าน่าสนใจที่ใกล้เคียงกับ Leap Day อ่ะเดี๋ยวเราจะทิ้งเอาไว้ให้ใน description นะทุกคนนั่นแหละก็สำหรับ Leap Day วันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วมีแค่เท่านี้เพราะว่าสุดท้ายแล้วพอเกิดอุบัติเหตุใช่ปะเดย์กับไนท์เนี่ยไม่เป็นไรเลยแต่คนที่เป็นคือคนที่อยู่กับเดย์และคนที่อยู่กับไนท์อย่างโอโซนแล้วก็น้องดรีมที่ คนนึงโดนรถชนอีกคนนึงกระแทกแบบบาดเจ็บสาหัสหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่ว่าน่าจะอาการหนักอยู่หัวกระแทกแบบเลือดอาบอะเออนั่นแหละแล้วเดย์กับไนท์เขาก็ลงมาเจอกันใช่ไหมก็ต้องรอดู อี พี สองว่าหลังจากที่ทั้งสองคนเจอกันแล้วเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นต่อก็ติดตามได้ใน Leap Day อี พี สองนะคะทุกคนเดี๋ยวเราก็จะนั่งดูต่อนี่แหละแต่ว่า เราจะแยกคลิป อี พี หนึ่ง อี พี สองเนาะนั่นแหละทุกคนก็ไปติดตามกันได้ถ้าใครที่อยากจะดู Leap Day นะคะก็สามารถรับชมได้ทุกวันอังคารเวลาสองทุ่มครึ่งที่ช่อง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้าย้อนหลังได้ใน Viu วี ไอ ยู Viu แอปเหลืองๆอ่ะนั่นแหละทุกคนแล้วก็ของคลิปของช่องเราจะลงวันเสาร์เออคลิป React มาหกโมงคลิป Talk มาหนึ่งทุ่มอ่านั่นแหละทุกคนก็เลือกชมเลือกสรรกันได้เออนั่นแหละแต่แบบโหซีรีส์เรื่องนี้แม่งดีมากจริงอะดีจนแบบอยากพูดอะอยากทำช่วง recap แยกเลยอะเออเพราะว่าปกติเราจะไม่ค่อยได้ทำ recap แยกใช่ไหมมันมันใช้เวลาเออดูซีรีส์หนึ่งชั่วโมงแล้วพูดอีกหนึ่งชั่วโมงอะไรเงี้ย ถึงไหมไม่รู้เออแต่คลิปนี้ไม่ถึงคลิปนี้ไม่ถึง เออนั่นแหละก็แบบโหแต่อยากชมมากเลยแบบ ทำภาพได้สวยมากเป็นแบบ feel ภาพยนตร์เลยอะ feel หนังใหญ่อะเออแล้วก็แบบว่าการใช้ trick ในการหลอกการใช้ ambient ช่วยการแบบหูยมันแบบ เป็นซีรีส์แบบว่า thriller อีกเรื่องหนึ่งที่แบบน่าสนใจมากสำหรับเราในในในปีนี้ที่แบบกำลังดูอยู่อะไรเงี้ยเออนั่นแหละน่าสนใจมากทุกคนก็ถ้าใครที่อยากดู Leap Day ก็สามารถไปรับชมได้เลยช่อง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้าทุกคนแล้วก็มีอะไรอยากพูดคุยอยากเมาท์มอยสามารถนะสามารถมาคุยกันได้เพราะว่าฉันก็อยากหาเพื่อนคุยเหมือนกันทุกคนคือแบบว่า Leap Day อะถ้าเกิดว่ามีเพื่อนนั่งดูแม่งคงจะสนุกน่าดูเลยเนาะก็เลยกลายเป็นว่าทำคลิป reaction ออกมาแล้วก็มีใครมีข้อมูลมีอะไรน่าสนใจแบบว่าทิ้งคอมเมนต์เอาไว้ได้ข้างใต้นี้นะคะเราไม่ได้มีช่องทางไหนให้ติดตามข้างนอกอื่นๆจะมีแค่ X ที่เอาไว้รีข่าวสารเอ่ยๆใดๆเฉยๆอะไรเงี้ยก็ นั่นแหละแค่นั้นทุกคนช่องทางการพูดคุยกันก็จะมีแค่ในคอมเมนต์ YouTube นี้นะคะใต้คลิปก็สามารถพูดคุยกันได้ทุกคนเราก็แบบอยากหาเพื่อนเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยนั่นแหละก็เจอกันได้ใหม่ใน อี พี สองนะคะสำหรับวีคนี้ก็ไปแล้วเนาะบ๊ายบายเจอกันได้ใหม่ในคลิปหน้าค่ะ